สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้ง2รูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับแค่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ในเดือนกันยายนรอบที่3ตั้งแต่วันที่ 20 กันยายนถึง 30 กันยายน 30 กันยายนเป็นวัน deadline ก็ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนตุลาคม 2567 ซึ่งเป็นเดือนที่ 10 ของปีแล้วเผลอแป๊บๆก็เป็นเดือน เขาเรียกว่าไตรมาสสุดท้ายนะครับ เหลือ 3 เดือนสุดท้าย มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 6 ดวง เยอะมากๆ ผมเลยขอแบ่งออกเป็น 2 EP EP นี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ฟัง EP แรกสามารถย้อนกลับไปฟังได้ในคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่าเราควรจะรู้ให้มันครบทั้ง 6 ดวงเนาะ จะได้รู้ว่า มันต้องมีเรื่องอะไรที่อัปเดตใหม่ในชีวิตของเราในช่วงนี้ในเดือนนี้อะไรเงี้ยครับ ในเดือนตุลาคมนะ เราจะได้เตรียมพร้อมตั้งรับไว้นะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหาหรือเมื่อเกิดปัญหาแล้วจะได้แก้ทันนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีเมษดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนาเมษทางทิศเหนือได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีเมษอยู่ตรงนี้ ที่เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวอาทิตย์นะครับดวงแรก เดี๋ยวดาวอังคารดาวประจำตัวค่อยว่าที่หลังนะ ผมขี้ลืม อาทิตย์ดวงแรกเข้าสู่ราศีตุล 17 ตุลาคม 67 นะครับ อาทิตย์ 1 ถึง 16 ตุลาคมอยู่ในราศีอรินะครับ ระมัดระวังเพราะว่าปุตตะอริ หมายถึง การเริ่มต้นทุกอย่างมีปัญหา การลงทุนมีปัญหา เล็งไปพบวินาศเจ๊ง บอกเลย ใครลงทุนในช่วง กลาง กันยาถึงกลางตุลาเนี่ยเตรียมตัวเจ๊งบอกเลยนะครับ เพราะว่าปุตตะอริ มันก็บอกอยู่แล้วว่าปุตตะอริ คุณรู้ไหมปุตตะอริเนี่ยมีลูกยากนะครับ หมายถึงว่าอะไรที่มาถึงการกำเนิดใหม่ๆ การจะเริ่มต้นใหม่ก็มีอุปสรรคตั้งแต่แรกเขาเรียกว่ามีขวากหนามตั้งแต่แรกลำบากแต่แรก ตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบเลยครับ อันนี้คือเลิกง่ายๆที่เราดูได้เลยว่า ง่ายๆใครก็รู้ไหม ถ้าเผื่อผมพูดคำว่าปุตตะอริทุกคนก็รู้อยู่แล้ว ปุตตะมันคือบุตรไง หรืออะไรใหม่ๆนะครับ การลงทุนความเสี่ยงมันมีปัญหาทั้งหมดนะครับ ขนาดบุตรยังมียากนะครับ การเริ่มต้น ก็เสียหายตั้งแต่ก้าวแรก การลงทุนก็เสียหายนะครับ เพราะมีความผันผวนในเรือนวินาศ เล็งไปก็คือจบเลย ลาภวินาศมีไหมครับ โชคลาภ เห็นไหมครับ เห็นหรือยัง ลาภะมันวินาศอยู่แล้ว มันบ่งบอกมาตั้งปี หนึ่งหรืออีกครึ่งปีเนี่ย ลาภะวินาศตั้งนานแล้ว มันก็บอกแล้วว่ามันไม่มีโชคมีลาภง่ายๆนะ โชคลาภมาจากออนไลน์ แล้วบางคนจะคิดว่าอ๋อเล่นหุ้นได้ใช่ไหม มันได้หมดนั่นแหละครับแต่มันต้องเป็นลักษณะของคำว่าเบื้องหลัง ลักษณะของออนไลน์อันนั้นได้หนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดมันต้องมาดูปุตตะอริด้วยถ้าจะลงทุนนะครับมันต้องดูองค์ประกอบทั้งหมดให้ครบนะครับไม่ใช่ไม่ครบนะ ถ้าเป็นงานก็ต้องดูที่กรรมะอย่างเงี้ยครับกรรมะอาภะโอเคยังได้แต่ลงทุนมันไม่ได้ไง เพราะว่าปุตตะอรินะครับยิ่งลาภวินาศยิ่งปุตตะอริก็คือเต็มตัวเจ๊งอย่างที่พูดไม่ผิดเลยนะที่พูดเนี่ยนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับเพราะว่าอริมันมักจะเล็งวินาศเสมอถูกปะดังนั้นเนี่ยปัญหาอุปสรรคมาทำให้เราต้องล้มหายตายจากสิ่งนั้นไปสิ้นสุดจากสิ่งนั้นไปก็คือไปไม่รอดก็เรียกว่าเจ๊งนั่นแหละนะครับอันนี้จึงต้องระมัดระวังทีนี้17ตุลาคมเข้าสู่เดือนปัตตนิเป็นนิดในเดือน ปัตตนิอันนี้ครับ อันนี้ปัตตนิเป็นนิดเนี่ยมันหมายความว่าผิดแผกแตกต่าง ถ้าเกี่ยวข้องกับความรักปัตตนิเนี่ยดูหลายๆเคสแล้วน่าจะแปลว่า ไม่ คนใหม่อ่ะโชคดีเลือกคนใหม่ก็จบแต่คนที่ มีคู่แล้วอันเนี้ยต้องระมัดระวังเพราะว่าปัตตนิคือดาวอาทิตย์มันไกลโลกมันเลยเกิดตำแหน่งนิดนี้ขึ้นมานิดเนี่ยแปลว่าน้อยอับแสงครับดาวอาทิตย์โคจรมาเขาเรียกว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นตัวบอกหลายๆอย่างเช่นบอกกลางวันกลางคืนที่หมายถึง24ชั่วโมงบอกราศีบอกเดือนเดือนเกิดเนี่ยตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะครับแล้วก็ราศีเกิดด้วยว่าฉันอยู่ในราศีเมษหรือเปล่าแต่ราศีเมษเริ่มต้นที่ ก็คือ ช่วงเดือนเมษาแต่ไม่ใช่1เมษาแต่เริ่มต้นที่13เมษาหรือเรียกว่าสงกรานต์นั่นเองนะครับคนเกิดราศีเมษต้องเกิดสงกรานต์เพราะพ่อผมจะเกิด เดือนเมษายน10เมษาเพื่อพ่อผมเกิด10เมษาเนี่ยราศีมีนครับไม่ใช่ราศีเมษเนาะและพ่อยังไม่ถึง13นะครับพ่อผมเกิด10เมษาไม่ใช่13เมษาถ้า13เมษาเป็นราศีเมษแต่ถ้า10เมษาเป็นราศีมีนครับโอเค แม่ผมยังเกิดเดือนพฤษภาแต่เกิดราศีเมษครับอาทิตย์เป็นอุด เห็นไหมไม่เหมือนกันพ่อเกิดราศีพ่อเกิดเดือนเมษาแม่เกิดเดือนพฤษภาแต่ว่าสองคนนี้ราศีอยู่ข้างหลังกันนะครับเพราะเกิดไม่ได้กลางเดือนไงถ้าเกิดกลางเดือนขึ้นไปอ่ะมันถึงจะอยู่ตรงราศีตัวเองเข้าใจป่ะครับต้องกระเดือนตัวเองเกิดอ่ะนั่นแหละ ต้องเข้าใจนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งบางทีจะก้ำกึ่งวันที่หลายคนเนี่ยฟังนักพยากรณ์ก็ไม่ชัวร์หรอกครับถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยต้องเปิดปฏิทิน100 ปี หรือตั้งดวงชะตาขึ้นมาหมอดูจะรู้ครับต้องตั้งดวงขึ้นมาใครตั้งดวงเป็นดูที่ดวงอย่าไปสมมติเอาว่าฉันน่าจะเกิดวันนี้วันนี้ไปดูให้ชัดเจนครับ ตั้งดวงขึ้นมามันจะถูกต้อง 100% หรือถ้าใครดูไม่เป็นดูปฏิทิน100 ปีวิธีการคือ search ใน Google นะครับก็คือวันเดือนปีเกิดของเรานี่แหละใส่พศลงไปปุ๊บแล้วก็ เขียนท้ายด้วยว่าราศีอะไรนะครับเกิดราศีอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อจะมีข้อมูลมันก็ไม่ได้แปลว่าจะมีข้อมูลเสมอไปมันอาจจะต้องใช้ความรู้นิดหนึ่งนะครับถ้าใครพอมีความรู้อาจจะตอบได้พอไปดูปฏิทิน100 ปีก็จะรู้แต่ใครที่ดูไม่เป็นอะไรเลยก็อันนี้ยากหน่อยนะครับเพราะว่า มันก็อาจจะขึ้นข้อมูลเก่าๆที่แบบเหมือนเราไปดูหมอดูอะวันแต่ละปีไม่เหมือนกันนะครับต้องเข้าใจนะเนี่ยอย่างตุลเนี่ย ใครเกิดเดือนตุลาคมคือ17ตุลาคมถูกไหมครับแต่ไม่ได้แปลว่าจะเกิด17ตุลาคมทุกปีแล้วจะเกิดราศีตุลนะครับบางทีอาจจะเป็น16ตุลาก็ได้บางทีอาจจะเป็น18ตุลาคมก็ได้ มันห่างไปวันหนึ่งแล้ววันเดินเผอิญเกิด17หรือ18อย่างเงี้ยแล้วตกลงจะเกิดราศีอะไรมันยุ่งวุ่นวายมากเลยนะถูกปะดังนั้นเนี่ย เปิดปฏิทิน100ปีจะชัวร์กว่านะครับโอเคนี่ให้ข้อมูลไว้นะครับทีนี้โอเคอาทิตย์เป็นนิจเจอคนไม่จะดีปุตตะปัตตนินะครับจะได้เจอคู่ที่สมหวังคู่ที่ถูกใจนะครับแต่ว่าคำว่าสมหวังเนี้ยอยู่กินกันดีแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะ คือถ้าพูดเรื่องเนื้อคู่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับคืออย่าถามว่าอาจารย์ใช่เนื้อคู่ไหม คือผมไม่ค่อยเน้นเรื่องเนื้อคู่นะครับบอกไว้ก่อน คือไม่ใช่ไม่อินแต่ว่าคืออินในเรื่องเนื้อคู่เพราะว่าเราก็เจอคือเราดูละครเราเป็นคนที่เด็กติดละครมาแต่เด็กเลยนะครับเป็นคนชอบดูละครมาก แต่ไม่ได้หมายถึงดูแค่ละครแต่ผมดูเขาเรียกอะไร ชีวิตอ่ะ ดูชีวิตของคน จุดเริ่มต้นของตัวละครและจุดจบของตัวละครผมจะคิดตามเสมอผมจะรู้เสมอว่าคือรู้ไหมว่าละครคือหนึ่งในสิ่งที่ผมเอามาต่อยอดในโหราศาสตร์ได้เพราะเราเจอคนมันคือเราอ่ะเจอคนน้อยผมเป็นคน introvert เจอคนน้อยดังนั้นละครคือสิ่งหนึ่งที่คนสมมติแต่มันก็คือ คุณอย่าคิดว่าละครเป็นการสมมติแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับไม่ใช่นะละครบางทีอ่ะมันก็เหมือนกับชีวิตคนหนึ่งคนนั่นแหละมันตั้งดวงขึ้นมาได้หนึ่งดวงนะคุณไม่รู้หรอกนะครับอย่างดวงทศกัณฐ์ดวงนางมโนราที่เป็น นกเนี่ยยังตั้งได้เลยทศกัณฐ์อย่างเงี้ยยังตั้งได้เลยดวงชะตาเนี่ย อาจารย์ที่ผมศึกษามาเนี่ยก็ตั้งดวงได้ทั้งนั้นนะครับบอกเลยดวงทศกัณฐ์ก็มีลัคนาพฤษภนะครับ ดวงนางมโนราลัคนาเมษนะครับดวงขุนแผนเนี่ยลัคนามีนนี่เห็นไหมครับรู้หมดนะครับอะไรประมาณนี้นาง อะไรนะ นางละเวงมั้งไม่แน่ใจชื่อนี้หรือเปล่าเกิดลัคนากันอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมรู้เยอะนะครับไม่ใช่ไม่รู้ดังนั้นเนี่ย แล้วเป็นชั้นครูนะที่เป็นคนตั้งดวงไม่ใช่ไก่กานะครับไม่ใช่ว่าตั้งมั่วตั้งมั่วๆนะ คือวรรณคดีอ่ะไม่สามารถรู้ดวงชะตาได้แต่ว่าผูกเรื่องราวทั้งหมดคือต้องมีเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็เอามาผูกกันตั้งดวงขึ้นมาได้ เนี่ยยังรู้เลยดังนั้นเนี่ย ก็อยู่ที่ว่าเราศึกษากับใครนะครับแล้วก็เลือกอาจารย์ที่ถูกเราก็จะรู้นะครับ เรื่องพวกนี้ตามจริงอ่ะโหรบางคนก็ไม่รู้เพราะเขาไม่ได้ศึกษาทางด้านนี้นะครับดังนั้นแล้วแต่คนชอบแบบไหนผมชอบแบบนี้ผมก็เลือกแบบนี้ผมก็ดูศึกษากับอาจารย์ท่านนี้อย่างเงี้ยครับก็เลยรู้นะครับดังนั้นเนี่ย เราดูละครไม่ใช่น้ำเน่า แต่เราดูเนื้อหาของละครถึงมันจะน้ำเน่าก็จริงแต่เราดูชีวิตการเริ่มต้นของ คนมันทำไมถึงชั่วคนมันทำไมถึงดีทำดียังไงมันก็ยังดีคนบางคนทำดีมาตอนแรกแล้วหักเหเป็นคนชั่วทีหลังตัวอิจฉาทุกอย่างมีที่มาทำไมมันต้องร้ายทำไมมันต้องนิสัยไม่ดีทำไมมันต้องจุดจบเป็นแบบนี้จุดจบมันตายดีไหมอย่างเงี้ยหรือมันตายไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับรู้หมดทุกอย่างมันดูจากละครได้เพราะละครมันสรุปเรื่องราวให้เราเห็นเงี้ยครับว่าตั้งแต่เกิดยันตายอ่ะ ผีทำไมมันอาฆาตอะไรเงี้ยมันรู้หมดนั่นแหละเพราะว่าเนี่ยถ้าเรารู้จักดูมากมันก็ได้รายละเอียดนะครับมาอยู่ที่จิตของคนเราอ่ะเราเรียนรู้ตลอดอะครับ ไม่ใช่ดูเพื่อบันเทิงเท่านั้นแต่ดูเพื่อคิดตามด้วยเนาะ พ่อผมจะบอกเสมอว่าอย่าไปดูละครมันน้ำเน่าแต่ผมไม่คิดอย่างนั้นนะ มันเป็นแรงบันดาลใจบางอย่างครับ แล้วแต่คนจะมองมากกว่า คนไม่คิดอะไรก็คือไม่คิดอะไรเนาะก็ไม่ได้ว่านะอันนี้แล้วแต่คือแล้วแต่คนมุมมองถ้าคนคิดไม่ออกก็มันก็ไร้สาระจริงๆนั่นแหละแต่คนคิดออกมันก็คืออะไรที่เหมือนทองคำครับมันก็แล้วแต่เนาะ อ่ะประมาณนี้ก้อนหินก็ทองคำได้ถ้ามันมีค่าสำหรับคนคนนั้นจริงๆนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อคือดาวอังคารเนาะดาวประจำตัวย้ายเข้าสู่กรกฎในเรือนพันธุ19ตุลาคม67 1-18 อยู่ในราศีมิถุนภพสาชาแล้วเข้าสู่เรือนพันธุแปลว่าจะมีเกี่ยวข้องกับอสังหานะครับตนุพันธุมีความมั่นคงในจิตใจแต่ หรือตัวตนด้วย ขยันทำงาน สร้างหลักสร้างฐานดีแต่ก็มีข้อเสียดาวอังคารในเรือนจันทร์เนี่ย มันเป็นนิดไง อังคารในเรือนจันทร์เนี่ยมันหมายความว่าไกลโลกอีกละนี่ นิดทั้งคู่เลย และนิดเบียนนิดด้วยนะครับแต่บางทีมันมีกฎอยู่ว่านิดเบียนนิดอาจจะดีแต่ผมไม่ใช่อ่ะเสียก็คือเสีย แต่ข้อดีก็มีก็คือความมั่นคงแต่ข้อเสียก็คือแปรปรวนทางอารมณ์นะครับอังคารในเรือนจันทร์เนี่ยลมมันอยู่ในธาตุน้ำพายุตอนนี้พายุกำลังเข้าประเทศไทยกระหน่ำเนาะเข้าแล้วเข้าอีกเจอแล้วเจออีกนะครับ ปีนี้ลานิญาก็ต้องทำใจนะครับว่าน้ำจะเยอะ แต่ถ้าเป็นเอลนิโยก็โอ้โหยิ่งผมยิ่งมีปัญหามากเลยเพราะว่าเป็นไทรอยด์ร้อนเป็นโรคร้อนหมายถึงว่า โรคร้อนนะครับคือร่างกายมันสูบฉีดมันเต้นหัวใจเต้นไวอะไรเงี้ยสูบฉีดเลือดไวอย่างอยู่ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันหัวใจเต้นไวขึ้นแรงขึ้น ไทรอยด์กำเริบนะครับก็เลยต้องอาจจะต้องไป หาหมอกินยาเพิ่มอีกแล้วเนี่ยนะครับ ต้องดูแลรักษาเพิ่มเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็คือความปั่นป่วนที่จะเกิดขึ้นในภาวะจิตใจเพราะจันทร์คือใจ คือจริตดังนั้นเนี่ยเมื่ออังคารเข้ามาก็ทำให้ปั่นป่วนทางอารมณ์ทางจิตใจนะครับก็มีข้อดีข้อเสียและมาจากเดือนมรณะด้วยนะครับมรณะพันธุก็คือไม่อยู่บ้านดีที่สุดเดินทางครับจะได้รู้สึกว่ามันพักผ่อนหย่อนใจรู้สึกมันผ่อนคลายจิตใจรู้สึกมันไม่หดหู่มันไม่รู้สึกว่ามันกังวลใจเครียดอะไรเงี้ยคนราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่มั่นคงในหลายๆอย่างแต่ก็มีความอ่อนไหวในหลายๆอย่างเรียกว่าเซนซิทีฟ แข็งนอกอ่อนในคือพูดง่ายๆว่า ตัวตนภาพลักษณ์ดูเข้มแข็งมากเลยครับเป็นคนบึกบึนเข้มแข็งตัวตนเนี่ยบึกบึนเลยนะครับคือเป็นคนที่แบบ activity เก่งนะครับมี ชอบ adventure อะไรเงี้ยครับ activity adventure อะไรเงี้ยครับ action อย่างเงี้ยครับมีพวกเนี้ยตลอดดังนั้นเนี่ยก็คือแบบชอบอะไรเสี่ยงๆกล้าๆลุยๆแมนๆอะไรแบบเนี้ยห้าวๆอย่างเงี้ยครับแต่มักจะอ่อนไหวทางจิตใจซึ่งตรงกันข้ามกับคนกรกฎที่ข้างนอกดูบอบบางมากเลยแต่จิตใจเขาโคตรเข้มแข็งเลยครับก็เหมือนแม่นั่นแหละครับคือความเป็นแม่ของคนอ่ะ คือผู้หญิงที่บอบบางรู้จักคือหัตถาของพิภพไหมครับก็คือหมายความว่า ผู้หญิงอ่ะเข้มแข็งยิ่งกว่าผู้ชายอีกถ้าเผื่อ มันคือหน้าที่ของผู้หญิงอ่ะมันเข้มแข็งกว่าผู้ชายผู้ชายเนี่ยจับดาบถือปืนใช่ไหมครับทำในสนามรบ แต่ว่าใครล่ะที่เลี้ยงดูคุณมาก็คือแม่นะครับดังนั้นเนี่ยแม่คือผู้ให้กำเนิดคือให้ทุกสิ่งเขาจึงยกย่องแม่คือหัตถาของพิภพแปลว่า ต่อให้คุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหนผู้ชายเนี่ยเกรียงไกรแค่ไหนเนี่ยไปรบไปสงครามชนะศัตรูทุกคนเนี่ยแต่ใครอยู่เบื้องหลังครับใครที่เลี้ยงคุณมา คุณเติบใหญ่ได้จากใครคุณกินนมใครมา นั่นแหละครับก็คือแม่ทั้งนั้นดังนั้นแม่คือผู้ให้คุณมาคุณเกิดมาได้ทุกวันนี้เพราะแม่ดังนั้นเขาจึงบอกว่ายกย่องว่าแม่คือ คนที่ครองโลกก็คือผู้หญิงนะครับไม่ใช่ผู้ชายนะครับคือผู้ชายเป็นภาพที่เห็นหน้าเบื้องหน้านั่นแหละแต่เบื้องหลังอ่ะคือผู้หญิงความสำเร็จอยู่ที่ผู้หญิงนะครับคือเบื้องหลังคือแม่นะครับไม่ได้แปลว่า ภรรยาหรือเมียนะครับแต่แปลว่าแม่นะ อย่าตีความผิดคำว่าผู้หญิงที่นี้หมายถึงแม่เท่านั้นความเป็นแม่ความเป็นแม่คนเนี่ยมันทำได้มากกว่าคำว่าเป็นเมียหรือผู้หญิงครับ มันคนละเรื่องไม่เหมือนกันนะครับ เพราะแม่ตายแทนได้แต่แฟนไม่กับเมียไม่ได้แปลว่าจะตายแทนได้นะครับ นั่นแหละประมาณนั้น แต่แม่ก็ไม่ได้ทุกคนหรอกแต่หมายความว่าเขายกย่องแม่ครับเข้าใจโอเค นั่นแหละก็คือ ไปอ่อนกำลังในเดือนจันทร์เห็นไหมอังคารจะอ่อนในเดือนจันทร์เพราะอะไรไหมผมบอกเคล็ดลับให้ ดาวจันทร์เป็นกาลกินีของดาวอังคารดังนั้นเมื่อดาวอังคารมาอยู่ในเรือนจันทร์จะอ่อนกำลังเป็นนิดเห็นไหมครับก็คืออ่อนยวบเลยแหละเจอสาวงามเนี่ยคุณพ้นแพ้สาวงามครับต่อให้แข็งแกร่งเป็นนักสู้นักอะไรมาก็สาวงามล่มเมืองไงครับ จบ ดูสามก๊กเป็นตัวอย่างเห็นหรือยัง เนี่ยบอกเลยนะมันจริงนะใช้กลยุทธ์นี้ได้เลย มันคือโหราศาสตร์เนี่ยคือยุทธพิชัยสงครามนะครับมันสามารถใช้ในการศึกสงครามได้เพราะที่แล้วมาก็เก็บจากสถิติจากสงครามทั้งนั้นนะ บอกเลยคือมันสำคัญมันตรงกันมันเข้ากันได้และมันเข้ากันได้เฉยเลยนะครับ ทีนี้สุดท้ายคือดาวพุธครับเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่24ตุลาคม67มีอะไรมากนะสนุกด้วยวิชาโหราศาสตร์ถ้าคนเข้าใจและอธิบายเป็นหรือเขาคือบางทีอาจจะดูเยอะนะว่าอธิบายเยอะไม่เข้าเรื่องสักทีแต่มันคนละเรื่องแต่ถ้าใครที่แบบชอบเนื้อหาเรื่องการติดตามหลงใหลในวิชานี้อ่ะมันจะรู้สึกสนุกนะ จากการเล่าเรื่องจากการอธิบายหลายๆอย่างว่ามันเชื่อมโยงกันได้หมดมันดูตื่นเต้นดูเร้าใจดีนะครับทีนี้ดาวพุธเนี่ยเข้าสู่ราศีพิจิก ไปที่กุมกับดาวศุกร์ที่เป็นประอยู่ในเรือนมรณะ24ตุลาคม67คือพูดง่ายๆเสน่ห์แรงแต่เป็นภัยเพราะอยู่ในเรือนมรณะมีปัญหาครับ คือเสน่ห์แรงก็เป็นภัยได้ก็หมายความว่า เหมือนกับ เอาดูละครผู้ชายพระเอกหน้าตาหล่อเหลานู่นนี่นั่นโปรไฟล์ดีผู้หญิงนางเอกกับตัวอิจฉาตบกันแย่งผู้ชายอ่ะนั่นแหละมันลักษณะนั้นถามว่าผู้ชายมันน่าจะดีใจไหม บางทีมันก็ดูเบื่อเนาะบางทีก็ดูว่าตัวเองพราวนะแต่ข้อเสียก็คือดูคือคนเมษขี้หงุดหงิดอยู่แล้วอะแล้วมาตีกันให้เห็นนี่คือไม่ชอบนะ คือแบบ ก็อาจจะมีความภูมิใจด้วยความเป็นชายนะครับแต่บางทีมันก็ดูหงุดหงิดว่าผู้หญิงตบตีกันมันก็ไม่ได้จะสนุกไง ว่าแบบเฮ้ยมันมาแย่งกันเพื่ออะไรกันเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกไม่ค่อยดีดังนั้นอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับให้เปรียบเทียบให้ฟังว่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีหรือมันก็มีปัญหาอยู่ตรงนี้ได้เหมือนกัน มันสะท้อนไปถึงอีกอย่างหนึ่งคือ มีความเสียหายเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันแล้วจะทำให้เสียตังค์หมายความว่าถ้าคุณไม่รอบคอบดาวพุธตกมรณะเนี่ยระวังเอกสารเซ็นเอกสารดูดีๆให้รอบคอบแล้วก็การพูดการเจรจาใดๆเนี่ยพูดดีๆพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากมีสีนะครับประมาณนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเปิดใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ